สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ถุงแป้ง .อะไร39 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Katie Shabu นะคะ สาขาสยามพารากอนนะทุกคน วันนี้ก็คือรอคิวประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง รอประมาณ 30 คิวก็ได้กินแล้วนะคะ Katie Shabu เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นต้นตำรับของแบบชาบูญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาลองกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ได้ทำการสั่งน้ำซุปไปนะคะ ซึ่งเป็นน้ำซุปเป็นน้ำดำเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าน้ำดำเนี่ยมันมีส่วนผสมของเนื้อวัวนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่กินเนื้อเนี่ยก็ สั่งน้ำใสดีกว่า แต่ว่าที่นี่ก็แบบเน้นเนื้อนะคะ คุณแป้งเนี่ยกินในเซ็ตราคา 699 นะคะ ยังไม่รวมเน็ตนะ ก็จะสั่งแซลมอนไอ้พวกซาชิมิ หรือว่าแบบพวก ซูชิเนี่ยได้ปกติเลยนะคะ พวกยำสลัดอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะแป้งคิดว่า 699 ก็น่าจะพอแล้ว ถ้าแบบทุกคนไม่ได้แบบจะเพิ่ม option ไปมากกว่านี้นะคะ ซึ่งเขาก็มีแบบหลาย rate ราคาเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกดูได้นะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้คือเรากำลังสั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะอร่อยแค่ไหนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราจะลองกินเนื้อก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้แบบ ให้ลวกฝั่งละ5วิ เนาะ แต่ส่วนใหญ่ถุงแป้งก็ไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นการแบบทดสอบนะคะ คือผักหรือว่าอะไรพวกเห็ดต่างๆเนี่ยก็เรียกพนักงานให้แบบมาเติมได้เลยนะคะ นี่ ชิมเนื้อก่อนแล้วกัน เนื้อ จิ้มนะคะ ว้าว เราจะ ลวกหมูไว้ก่อนนะคะ ก็ใส่ไปเลย นี่ อันนี้นะคะจะเป็นเซตของแบบแซลมอนซาชิมินะคะทุกคน ก็ในราคาที่แบบ 699 เนี่ยก็สามารถที่จะแบบสั่งได้เลยนะคะ ยำสาหร่ายกับแซลมอนนะคะ แล้วก็ วาซาบินิดนึงนะคะ จะได้แบบว่าครบรสชาติเนาะ แล้วก็ จุ่มน้ำจิ้มนะคะ นี่เลย แซลมอนก็คือ ยังสดอยู่นะคะ แล้วก็มีแบบพวกแบบ ยำแซลมอนด้วยทุกคน ยำแซลมอนนะคะ สำหรับคนที่แบบชอบรสจัดแบบถุงแป้งเนาะถุงแป้งก็จะสั่งมาตัดเลี่ยนเนาะ ใช่เลยแบบรสชาติคนไทยแท้นะคะ แล้วถุงแป้งก็สั่งพวกแบบซูชิมาด้วยนะคะ คือเขาไม่ได้คำใหญ่นะแบบเป็นแบบว่าพอดีคำ อันนี้น่าจะเป็นหอยปากเป็ดอะไรสักอย่างนึงอะค่ะ ทุกคนได้กลิ่นเหมือนกันบ้างไหมแบบอยากให้กลิ่นมันเข้าไปในกล้องด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินหมูบ้างดีกว่าว่า จะได้หรือเปล่าสำหรับแบบสายกินหมูอย่างถุงแป้งนะคะ นี่เลย แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมันเขามีน้ำจิ้มถั่วงาด้วย เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำจิ้มถั่วงา ก็จะมีความแบบนัวๆนะคะ โอเครสเลยอ่ะ บอกว่าน้ำดำเขาอะมันไม่เค็มนะ มันไม่เค็มเกินไป มันไม่เค็มแบบเค็มโดดแต่มันมีความนัวแล้วก็กลมกล่อมอยู่นะคะ คือหมูเขาเนื้อเขาอะไรเอ่ยคือแบบ ละลายในปากอะทุกคน มันไม่มีเชื่อว่าถุงแป้งเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเนื้อเนาะแต่มันไม่มีกลิ่นเนื้อเวลากินออกมาเลยนะแต่บางที่อะ แต่แบบเคยชิมเนื้อครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแบบ ทะลุขึ้นมาตรงจมูกเลยก็เลยแบบไม่อยากกินนะคะแล้วอันเนี้ยก็คือ กินเนื้อกินหมูอะไรไม่มีเลยนะคะแล้วก็ น้ำซุปเขาอะ รู้สึกว่าน้ำซุปเขาอร่อย เมนูอื่นๆก็อร่อยนะคะแซลมอนก็สดหรือแม้กระทั่งแบบ พวกซูชิหรือแบบ ยำสาหร่ายอะไรเขาเนี่ยก็สดนะคะ จริงๆเขามีแบบพวกข้าวหน้าซูชิแบบข้าวหน้าปลารวมด้วยนะแต่ว่าถุงแป้งไม่ได้สั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวถ้ากินข้าวเดี๋ยวตัดกลับหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าผัก เยอะมากเพราะว่าส่วนตัวคือชอบกินผักมากนะคะ ขออภัยใน ควันนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ คือถุงแป้งอะสั่ง ยำแซลมอนมาเพิ่มนะคะ คิดดูแล้วกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ยำแซลมอนแบบรสชาติแบบ คนไทยของแท้นะคะ ตัดเลี่ยนได้ดี อร่อยด้วย นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรากินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยังเหลือพื้นที่ให้กับของหวาน นี่เป็นไอศครีม soft serve นะคะ จะมีรสนมฮอกไกโดกับรสมัทฉะนะคะ เป็นแบบ two-tone ก็คือซึ่งกินแบบ เข้ากัน อร่อย ก็สำหรับคลิป รีวิวการกินชาบู Kateishabu นะคะ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อันนี้ถุงแป้งมากินที่สาขาสยามพารากอนนะคะ อยู่ชั้น 4 นั่นเองนะคะ ก็คือเวลากินทั้งหมดเนี่ยกินได้ประมาณ 90 นาทีนะคะ ใครสายเนื้อก็ต้องมาลองดูนะคะ เขาก็ มีหมูด้วยนะคะ แล้วถุงแป้งอะกินเป็นราคา 699 นะคะ 2 คนเนาะ เน็ตก็จะอยู่ที่ รวมแบบ service charge หรือว่าแบบภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,645 บาทนะคะ ก็บัตรเครดิตอะไรก็สามารถถามร้านเขาได้เลยนะคะ ว่าลดได้เท่าไหร่บ้างนะคะสำหรับตัวถุงแป้งเองก็ โอเคกับเนื้อ เพราะว่าเป็นคนไม่กินเนื้อแล้วแบบพอเขาย่างให้ดูเนี่ยเราชิมเนี่ยมันมีความแบบ นุ่มแล้วก็กลิ่นเนื้อมันไม่มีกลิ่นเนื้อแล้วหมูมันก็สดหรือเนื้อมันก็สดซึ่งอาหารอื่นๆเขาก็สดนะคะ แล้วก็ บริการดีคุณภาพอาหารทุกอย่างสดหมดเลยนะคะ อร่อย แล้วก็ยำแซลมอน ถ้าใครชอบแบบรสจัดนำมาตัดเลี่ยนอย่างเงี้ยได้เหมาะมากนะคะ แล้วก็ไอศครีม soft serve เขาก็อร่อยนะคะ ซึ่งวันนี้ถุงแป้งก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะถุงแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถุงแป้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ